ผมเนี่ยไปก๊อปปี้วิชาเขาอ้าวแล้วที่ก่อนหน้านี้เป็นร้อยปีพันปีไม่เห็นมีใครมาพูดบ้างว่ามี
อ๋อคือวิชานี้มันมีมานานแล้ว
มันมีมานานแล้วครับบริษัทจดารานี่เป็นตำราของพระครูอินทวดานะครับ
อ๋อ
แล้วคือทุกคนสามารถเรียนได้ไหม
ทุกคนก็สามารถเรียนได้แต่คือความสามารถวิชานี้คือ สมมติว่าผมคุณไม่รู้จักกันใช่ไหมคุณอยู่อีกสถานที่หนึ่ง
ครับ ครับ
สมมุติอยู่เชียงใหม่
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวคุณจะเห็นผมออกรายการโทรทัศน์เนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันนี้คือรายการโทรทัศน์สดเลยนะครับ
อืม ครับ
คือสมมติคุณอยู่เชียงใหม่เงี้ย คุณโทรมาหาผม ผมได้ยินเสียงคุณปุ๊บผมจะบอกคุณหน้าตาอย่างนี้
อืม
คุณหน้ากลมนะ มีขี้แมงวันตรงบริเวณลำคอด้านขวา อย่างเงี้ย
บอกรูปพรรณสันฐานได้
บอกได้เลยส่วนสูงเป็นเซนติเมตร ตอนนี้บ้านที่คุณอยู่เนี่ย
หรือเปล่า
อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ มีอะไรวางอยู่ข้างหลังสีอะไรอะไรเงี้ยคือเป็น
โอ้โหน่าทึ่ง
รู้ขนาดนั้นเลยนะครับ
อย่างนั้นเลยฮะฮะ
น่าทึ่งมากครับผม
อันนั้นคือ
ไม่ธรรมดา
อันนี้ basic อะฮะ เรื่องนี้ผมทายได้อยู่แล้ว ซึ่งถ้า
เยี่ยมมากเลย
เบสิกนะครับ
เบสิกนะฮะ
คนดูในรายการโทรทัศน์ ที่ไม่ว่าจะเป็นรายการวูดดี้หรือสามหนุ่มสามมุม Tonight เนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ทำได้จริงอย่างที่พูดนะครับครับ
ครับผม ครับ
อืม
พิสูจน์มาแล้วนะครับ
พิสูจน์มาแล้ว
ก็สำหรับเด็กในมอเราสร้างกระแสมาอาทิตย์หนึ่งก่อนที่จะเอาเทปนี้มาออกนะ
ครับ
ครับ
ครับก็มีน้องๆจากทางบ้านครับผม
ครับ
อ่า
ก็ถามกันเข้ามามากมาย
ถามหรือด่าครับ
ถามครับ
อ๋อถาม
ถามครับผม
ผมยังถามอยู่มีเคส
นะฮะโอเค
มีน้องๆที่สนใจอะไร
ที่ถามอยู่ฮะ
ครับโอเคครับ
เงี้ยนะฮะ
แต่ว่าออกไปแล้วนี่จะด่าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งฮะ
อ่า
ฮะโอเคครับ
อีกเรื่องหนึ่งฮะก็
ด่าเลยนะฮะ ถ้าไม่ชอบใจด่าเลยครับนะ ไม่เพราะอะไรไหมเพราะว่าเราเป็นคนสาธารณะไง
สาธารณะครับ
อ่า
การที่คนจะด่าหรือจะกล่าวใส่ร้ายป้ายสีเราหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับผม
มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับได้ถูกไหมครับ
ครับผม
คุณตีไม่ต้องคิดอะไรมากผมก็พอคุณตีมีหมดเลยครับ
อ่า
ผมไปทำผู้หญิงท้อง
เฮ้ยผมไม่เคย
เป็นเสือผู้หญิง เป็นตุ๊ดผมนี่
อ๋อใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เขียนด่าผมในหนังสือตามเว็บไซต์
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ไปทำผู้หญิงท้อง เป็นกระเทย
เสือผู้หญิงด้วย
เป็นเสือผู้หญิงไปนอนกับกระเทย เที่ยวกลางคืน
<laughs>
นะฮะทำให้คุณยายตาย
โอ้โห
โอ้ยสารพัดสารเพเลวชั่วชาติเลยนะฮะ
คือเครียดเลยนะฮะ
โอ้โห ไม่เครียดครับ
ไม่เครียดเหรอฮะ
จริงๆรู้ด้วยว่าใครเขียน
รับมือยังไง
เอ้าก็ผมไม่ได้ทำต้องไปเดือดร้อนทำไมอะครับ
ไม่ต้องเดือดร้อน
อ่า
ทำไมผมต้องมาฟ้องอะครับคือแบบบางคนบอกให้ฟ้องเลยเนี่ยหมิ่นประมาทชัดเจน
ปล่อยวางไปเลย อ๋อ
ฟ้องทำไมอะผมไม่ได้ทำอะ
รู้ด้วยว่าใครทำ
ผมรู้อยู่แล้วหนังสือเขียนอยู่รายการโทรทัศน์ออกด่าผมอยู่ ถูกไหมครับแล้วถามว่าความจริงผมมีไหมผมถามคุณติ๋มผมเป็นกระเทยไหม
ครับผม โอ้ไม่เป็นแน่นอนครับ
อ่ะแล้วผมถามหน่อยนะฮะเอา
รู้จักกันมานาน
ใช่
ง่ายๆว่าผมจะมีเวลาไปเที่ยวคืนที่ไหนครับเนี่ยตอนกลางคืนขนาดนี้ผมต้องมาจัดรายการโทรทัศน์เลย
ใช่ครับ ขนาดเด็กในมอเองติดต่อมายังยากมากเลยครับ
ถูกต้องไหมครับผมเนี่ยจะมีเวลาเที่ยงคืนที่ไหน
ใช่ครับ
ถูกไหมครับใช่ไหมฮะอ่ะแล้วบอกว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ไปติดยาผมติดยาได้ไงบุหรี่เหล้ายังแบบยังกิน
ใช่ครับผมใช่ ไม่เป็นเลย
แบบ
นะฮะ
ผมยังไม่รู้จักเลยเห็นไหมฮะ
เวลาจะกินยังไม่มีเลยฮะ
ถูกต้องฮะและคืออย่างที่บอกไงฮะว่าเนี่ยเห็นไหมฮะก็ในเรื่องมันคือมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
ครับผม
แล้วผมจะต้องไปฟ้องร้องทำไม
ไม่ต้องไปกลัว
ไม่กลัว
อ่า
ครับผม
นะฮะเนี่ย
ไม่ต้องไปกลัวครับ
น้องๆคือเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะว่า อย่างกรณีที่ว่าเราเนี่ยนะฮะบางทีเรามีปัญหาอะไรเนี่ยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการถูกคนกลั่นแกล้งอะไรก็ตามนะครับ
ครับผม
ไม่ต้องเครียดมากดูผมเป็นตัวอย่างครับ
นี่
50 ล้านครับ
<laughs>
เห็นแล้วนะครับน้องๆโอ้โห
คุณอะไรนะฮะคุณลิไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่ครับเอาไม่
เอ้ยอย่านะฟ้อง
ไม่ได้
ไม่
คุณ
ฮะ 50
ดีกว่าครับ
เป็นเรื่องนะ
ล้านนะฮะ
เป็นเรื่องนะ
เดี๋ยวเป็นเรื่องนะฮะ
คือผมบอกเลยนะครับว่า ผมไม่ซีเรียสนะครับ
ครับผม
แล้วบางคนบอกเอ้ยหมอกิฟกลัว50 ล้านบอกตรงนี้เลยนะครับไม่ได้กลัวครับ
โอ้โห
ไม่ได้กลัวนะครับไม่ได้
คือมีอยู่แล้ว 100 ล้านฮะไม่กลัวฮะ
เหลือครับ
มีอยู่50 บาทครับนะฮะ
50 บาทนะฮะ
โอเค
นะครับ
โอเคครับก็เป็นคำถามจากน้องต่ายสาวรักษ์นะฮะ
อ่า
นะครับ
ก็น้องต่าย
ฝากถามมาในเว็บบอร์ดเราใช่
ครับผม
ว่าไงครับ
ไหมครับพี่ก๊อต เขาถามว่า
ก็คือก่อนหน้านี้เรามีการลงโฟกัสของ
ได้
ใช่
พี่หมอตีใช่ไหม
ได้
ใช่
น้องๆเขาก็ถามมามากมายเลยในเว็บบอร์ด
ครับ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 
ครับ
น้องๆนะครับจากเว็บบอร์ดเราใช่ไหมที่เราลงโฟกัสพี่หมอ
ครับ
ครับ
ไว้ก็
น้องต่ายสาวรักษ์ฮะ
ครับผมเขาถามว่าปีนี้เป็นปีฉลูใช่ไหมปีวัวแล้วมีหมอดูหลายท่านเนี่ยเขาถามมาว่าปีนี้เป็นปีวัวบ้าใช่ไหมฮะ
ในทางเลวร้าย
ไม่ดีฮะ
ครับผมมันไม่ดี
มี
หมอกิจมี
เรื่องอะไรบ้างนะที่เขาบอกร้ายๆอย่างเช่น
เรื่องไฟไหม้
โอ้
ไฟไหม้ด้วย
เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผม
อะคืออย่างนี้เดี๋ยวเราไฟไหม้ผมอธิบายก่อน
ครับ
คุณตีว่าในประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
มีบ้านอยู่กี่หลัง
โอ้โหนับไม่ถ้วนเป็นล้าน
เป็นล้านเลยเนาะ
หลายล้านไหม
ครับหลายล้านครับผม
ใช่
และคิดดูนะฮะโอกาสที่วันหนึ่งเนี่ยนะจะมีไฟไหม้เนี่ย
โน่แน่นอน
มันต้องเป็นเรื่องปกติไหม
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
มันมีอยู่แล้วเนาะ
ถ้างั้นตัดบ้านทิ้งไปเอาห้างใหญ่กับโรงแรมใหญ่แล้วกันผมถามว่ามีกี่แห่ง
ครับผม โอ้โหผมยังนับไม่ถ้วนฮะ
เป็นพันๆมันหมื่นที่เลยนะ
ผมนับไม่ถ้วนฮะเป็นฮะ
เป็นแสนไหม แล้วโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยมันคือมันเกิดขึ้นได้ทุกวันไหม
ได้ตลอดเวลาครับ
ใช่ครับ
เพราะงั้นเป็นเรื่องปกติแล้วคุณจะต้องไปกลัวทำไมฮะเรื่องไฟไหม้โทษนะฮะถ้าคุณดูให้ดีเนี่ยวันหนึ่งไฟไหม้ในประเทศไทยนะฮะไม่ต่ำกว่า1,000
ใช่ครับ
แห่ง
โอ้
100 แห่งอ่ะผมบอกแค่นี้วันหนึ่งเกิน100 แห่ง
มีทุกวัน
มีทุกวัน
มีทุกวันนะฮะ
มีทุกวันและไอ้ประเภทบอกเลยฮะแผ่นดินไหวคุณลองไปดูให้ดีครับแผ่นดินไหวทุกวันในโลกนี้
อืม แผ่นดินไหวทุกวันนะครับผม
แล้ววันหนึ่ง 3-4 ครั้ง
อ่า
น่ะ
แต่จะเกิดที่ไหนในมุมโลกแค่
ที่ไหนอีก
ใช่
นั้นเอง
เรื่องหนึ่งใช่
ใช่
ถูกต้องฮะเพราะงั้นเรื่องนี้ไม่ต้องไปหวั่นไหววิตกนะครับแต่เศรษฐกิจที่บอกโหปีนี้แย่มหาศาลผมว่าไม่จริงอ่ะ
ไหมฮะ ครับ
ปีนี้เริ่มดีขึ้นหลังจากประมาณกลางปีไปพฤษภามิถุนาเนี่ยเริ่มดีขึ้นถูกต้องครับนะครับ
อืม ก็จะดีขึ้นแล้วนะครับ ให้ทุกคนสบายใจขึ้น
สบายใจนะฮะเพราะงั้นไม่ต้องกลัวฮะวัวบงวัวบ้าอะไร
อย่าไปวิตกมากเกินไป
ไม่ครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแอนแท็กครับนะฮะก็ไม่ต้องไปกลัวนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้เป็นโรคแอนแท็ก
ครับผม พูดถึงเรื่องไฟไหม้เนี่ยวันนั้นมีน้องคนหนึ่งเขามาเล่นตลกครับเขาบอกว่าเขาตะโกนไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
ครับ ครับแล้วไงฮะ
ผมก็ถามเขาว่าที่ไหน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 ไฟไหม้อะเขาบอกว่าในเตา
ตลกนะครับ
ตลกครับตลก
โอเคครับ
อันนั้นตลกแล้วครับ
กิจครับอยากทราบว่าชีวิต ก่อนมีชื่อเสียงกับตอนมีชื่อเสียงเนี่ย ต่างไปไหมครับหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
เป็นยังไงบ้าง
ต่างมหาศาล
ยังไงบ้างครับ
ต่างมากเลยนะ
นะครับคือผมบอกได้เลยว่าอย่างที่เคยพูดไว้หลายครั้งชีวิตคนมีชื่อเสียงเหมือนชีวิตที่ต้องคำสาปนะครับ
อืม
เป็นชีวิตที่คนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะครับ
ครับ
เป็นชีวิตที่เหมือนอยู่ในกรงขังพูดอะไรก็พูดไม่ได้ปัจจุบัน
ขนาดนั้นเลย
อืมใช่
นี้อ่ะ ผมถามง่ายๆ คุณอยากด่าใครสักคนคุณด่าได้ไหม
โอ้ตอนนี้ด่าได้ครับ
ด่าได้ไหมฮะ
วิจารณ์ได้ทุกคนฮะ
คุณด่าได้ไหม
ได้ครับได้
แล้วผมมาด่าได้ไหมเกิดบอกเฮ้ยนี่มึงเลวจังเลย
ไม่ได้
เอาลงหนังสือลงเลย
ลงข่าวครับ
ใช่
ลงครับลงแน่นอน
ซวยอีกครับ
เป็นเรื่องขึ้นมาอีกนะฮะ
ครับผม
ถูกต้องไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับ